ฮัลโหลทุกคนสวัสดีครับอยู่กับผม putthero นะฮะหรือรายการ LUSCch นั่นเอง นะฮะแล้วก็มีนายไอ้เหี้ยนี่ชื่ออะไรวะ
ว่าไงไซโยผมอยู่วน
รู้แล้วมีนายโอเว่นนะฮะแล้วก็อีกคนนึงก็น่าจะเป็นนาย
ครับผม
จูเนียร์ซีครับ
จูเนียร์นะฮะโอเค แล้วก็มาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะฮะ
โอ้ย
ไอ้ฟวย
ใครบวยอีกแล้ว ดาบหายไปอันหนึ่ง
ก็เหตุผลที่มึงตายเพราะมึงโง่
โอ้ skeleton ยิงกูโอ้ย
สเกลติดตัวอยู่หัวขัน
เฮ้ย เรา
เย็ดแมม
อยู่ไหนอะ
จะให้เพื่อนเราโดนยิงได้ไงช่วยกันสิช่วยกันสิโอ้
ตีหมวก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 อุ้ย
กูเจอมึงแล้ว เดี๋ยว
ธนูถวยทุดวงทอง
โอ้แหลก ไอ้เว้นตายอ่ะ
ธนูถวยโดนสอยหลังน้องตาย
มามึง ไม่ได้แดกกูหรอกเฮ้ย
ธนูถวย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 
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยมามึงลุมกูเหรอ กล้าลุมเหรอฮะเอ้ย โอเคครับ
กันยัดไม่ใช่
เพชรกันยัดโอ้
เพชรกันยัด คืออะไร
ไอ้พุทธหายไปไหนวะกูเห็นแต่ไอ้เนี่ย
อ่ะ
ที่พุทธ
อยากรู้ไหมกูอยู่ไหน อยู่นี่ไง
ไม่รู้
ผมเป็นซูซินแล้วก็บวก
มา ตามมา
เราไปหาเพชรกัน
จัด
ทุกคนครับนี่คือหลุมฝังเพชรนะฮะ
หลุมนรกครับ
ที่เรา ได้ขุดเพชรกันไปวันนั้นแล้วเราไม่มีที่ขุดก็ร้องไห้
เวยครับ
อ้าว
ชิบหายเลยนะ
อ้าวแม่งหายไปไหนวะ
ผมมีครับ
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมึงไวเหลือเกินเนี่ย มึงรู้ดีกว่ากูเองนะเนี่ย
เอื้อ
โอ้โห
โอเลสตวยครับเยอะเลสตวยครับ
เดี๋ยวกูไปหาไอ้เหล็กให้อะไรกัน
เล สตวย กูเพิ่งเจอเองแหละนี่ไงเพชรเจอแล้วครับ นี่ฮะ
ไหนอะ
เพชรกันหยัดนะฮะ
เพชรกันหยัดใช่ไหมเพื่อน
นี่เจอเพชรกันหยัดแล้วแต่เราไม่มีที่ขุดนะ
เพชรกันจัด เฮ้ยมี
แล้วตรงนี้ก็มี
แอมมอลอน
เลสตวยอีกอันนึงนะนี่เลสตวยของเราสร้างเตียงดีกว่าไหม
กูว่าหาอาหารดีกว่าไหม
ไอ้เหี้ย
ไคโดขนแกะผมไปสองอันวะ
กูนี่โลภมากจริงๆเอาเฮ้ย
กู
ออกข้างในวะ เจอแล้วทางออกครับ
หลอน
แล้วกูอยากรู้เหลือเกินพวกมึงขึ้นไปทำไมไม่รอกูเนี่ย
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แม่
กูมาหาเหล็กให้มึงแล้วเนี่ย
นะ
เจอก้อนเดียว
เจอคน โอ้ยสันสาดีใจ
ไม่เป็นไรก้อนเดียวก็ก้อนเดียวเอามาท
ล้อเล่นเจออีก
<laughs> ำพลั่ว
เอามาน้ำพรั่ว
กูเจอเยอะเลยว่ะเพื่อน
เฮ้ยนั่นมันปลาหมึกในตำนานเราขอเข้าไปขุดนายหน่อย
คิดเองว่าได้ยินบ่อลาวาวะบุ้งบิ้งบุ้งบิ้งบุ้งบิ้งบุ้ง
มึงจำไม่ได้เหรอ
ไอ้ที่ที่กูฆ่ามึงเมื่อกี้
<laughs> มึงจำบ่อนั้นไม่ได้เลยนั่นคือดัน
ดันจวยใช่ไหม
ใช่ดันจวยหัวเคียน อุ้ย
ผมว่าเซิร์ฟนี้มันต้องมีเงียน้งำนะเพราะว่าเราไม่เจอเหล็กเลย
อุ ย เงื่อนงำฮะเงื่อนงำ อุ้ยกูลงไปนี่กูตายไง อ๋อ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่กูตะลุยดันเลยเหรอเนี่ย
ผีเลยล่ะ
ดันอะไรดันจวย
โอ้โห โอ้โห ไอโอ้โหเนี่ยกูลืมทางกลับบ้านละหลงแล้วครับ
ปวดหัวเหรอ
อู้ นี่มันเมืองใหม่นี่หว่า
ท่านใจเย็นท่านใจเย็น
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นไงบ้าไปแล้วแย่
โอ้ เมืองใหม่
มาทำไมให้ไอ้มานะ
เสียงไม่ดีอย่าร้องครับ
<laughs> อันนี้ผมยอมอันนี้ผมยอม
กูว่าตดใส่ไหยังดังเพราะกว่า โอ้โห โลกนี้มันสวยงามเหลือเกิน
เจ้าจอร์จมันยอดเมีย
ไอ้สวยงามไม่ว่าบ้านกูอยู่ไหนเนี่ย
เออ รู้แล้ว
โอ้โหนาย
เนี่ยเหล็กอยู่ไหน
นาย โอ้โห สปินมีไร้ราวจริงๆ
ตอน
ตาย
diamond diamond diamond
นี้
ครัก
กำลังหาทางกลับบ้าน
นาย
ชิบหาย
ว่าบ้านเราขาดอะไรหรือเปล่า
ที
ขาดทรายไง
ขาดมึงไง
ขาดทราย
เอามาทำไมวะ
หน้าต่าง กระจก
นาตา นาตา
โอ้ เจอแล้วครับ
ผม
เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ นี่
หักหลบดิจิตอลหักหลบหักหลบหักหลบ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เจไดหมอ กดเลยท่าน
โอ้โห โอ้โห
เอ้ยมืดแล้วเหรอ
โอ้โห กูเข้าบ้านแป๊บ
ทำไม
ไหนวะ ไหนมึงวะ อ้าวไอ้เหี้ย กลัวมาทำไมเนี่ย โอ้ ตายละไหน
เอ้ยทำไมมันมืดแล้วอ๋อมืดเลย
ไอ้เว้นไหนมึงวะไหน ไอ้เหี้ย มันไม่ได้ อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ
ยันฮี
เฮ้ย นั่นมัน ไอ้เหี้ย โอ้โหเสื้อสวยอะนาย
ตำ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 
โอ้โห นายเสื้อสวยจังเลย โอเค
ไม่ต้องเอานะ
เอาดิ เอาไป เอ้ย ทำที่ขุดดิ ทำที่ขุดเพชรอะ เอาไปขุดไอ้นั่นอะ เขาเรียกอะไรวะ
ออกซิเดียนออกซิเดียน
ออบซิเดียนเออ แล้วเราจะได้ไปที่นั่นกัน
ที่นรก
มึงขยันใช้ศัพท์เนาะ
<laughs>
โอเค
หิวแล้ว
ไปหาอะไรแดกซิ
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วแถวนี้ไม่มีหมูเลยอ่ะ
โอ้เยส
อ๋อท่านกินอะไรเอาท่านเป็นไร
เอาเฮ้ย กูขุดออกหมดเลย อ่ะช่างมัน นะครับ ก็
เตียงลอยได้
นานละสำหรับ
เนี่ยตีกูให้ตายดิ
part นี้นะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ เลซี่เอเคซี่ สวัสดีครับ